ว้าว กล้องไม่ชัดอ่ะ เสียงแปลกชิบหะ โอเค ต่อไป มองไม่เห็น เงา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  โอเค ก็น่าจะพอได้มั้ง ใช่ไหมทุกคน ไม่รู้ วาดคิ้วแบบ คิ้วเราแล้วแต่ทุกคนเลย เราจะวาดเป็น นั่นไม่ใช่คิ้วละ กลมเกิน ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าว วาดจมูกดีกว่า วาดตาม อันนี้วาดวงกลมไปแล้วนะคะทุกคน แล้วก็ชึบ ตึ๊บใช่ไหมวะ ลืมแล้วอะ ทำผิดขอโทษด้วยเด้อ อีกอย่างต้องมีดินสอแบบนี้ และ ยางลบ แล้วก็วาดต่อ ว้าวว้าว โอเค แล้วก็ลบ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆแหละ จนกว่ามันจะได้สวย ผมว่าทุเรศเกิน ลบอีก อืม ประมาณนี้น่าจะได้ละ น่าจะสวยอยู่ ว้าว โอเค น่าจะได้ละ แต่แค่ต้องการต้องเติมสีดำอีกนิดหน่อย ว้าวว้าวว้าว ว้าวสวยจังเลย โอเค เลิศบ่มึง วาดครั้งแรกแล้วอะ ฮะ ต่อไปวาดปาก เดี๋ยวปากยากสุดละ ก็ทำไม่เป็นนะคะ ใครจะลอกก็ลอก ใครไม่ลอกก็ แล้วแต่ ก็ชอบวาด ฉันชอบวาดปากแบบนี้ทุกคน ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไร คือไม่ได้ชอบหรอก อืมหรือว่าเป็นปาก อืมแต่มันก็วาดยากแต่ละขอลองแล้วกัน ไม่เป็นไรนะทุกคน ขอลอง อยากลองอะ กลมกลมกลม ลากลากลาก หัวมันเริ่มแปลกๆ แล้วก็ตามอีกเช่นเคยต้องลบ ดำ ดำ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  โคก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 เอาเงาเหมือนจมูกเลยนะ ลบจมูกแป๊บโอเค ว้าว อันนี้ก็ไม่ดำ ทำไมมันอ้าว ว้าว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  ลบตืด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  ตืดตืดตืด ต่อไปเริ่มแผงนอกเสร็จแล้วต้องทำแผงใน ต้องเข้มนิดหน่อย แล้วก็เข้มแล้วก็เข้มแล้วก็เข้ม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 แล้วก็ระบายระบาย ทำไมกล้องมันเบลอ ไม่เป็นไร มั้ง ไม่ใช่เธอก็ไม่เป็น ร้องเพลงอะไรมัน อุ้ยก็ โอเคนะ ไม่เคยวาดแบบนี้ อุ้ยเลิศอ่ะ นี่ใครมาดูช่องนี้มั้งมาดูหน่อย เดี๋ยวลบตรงนี้แป๊บ เอสี่ทำได้ไหมอุ้ยทำได้ วู้ โอ้ไม่ นี่วิธีทำแบบพวกนี้ก็ ใช้นี่ลบเลยซึ่งมันจะ เห็นสีดำไม่เห็นหรอก มั้ง นี่ก็พูดเยอะเกินพวกเรา ฉันก็พูดเยอะเกิน เดี๋ยวตุอันส่วนที่เหลือก็วาดรูปตกแต่งเลยนะคะ ว้าว ขอวาดแก้มแบบ แก้มนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียวไม่รู้วาดไปเพื่ออะไร อะไรนี้สำหรับเสียนนี้เลยโอเค ขอบคุณครับ ลบลบลบ เพื่อ อุ้ยตรงนี้ติดดำอ่ะโอเค อุ้ย อุ้ยก็พอได้นะไม่ใช่แย่ๆนะ เฮ้ยมันก็พอได้เนาะ อืมก็พอได้ มันก็พอได้นะทุกคน เฮ้ยพอได้นะ ลองไปลอกทำได้ อ่ะ ก็พอได้นะ มันก็พอได้อะ คือมันก็พอได้อะ เลิศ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  เลิศมาก อืมน่าจะเติมแบบสไตล์ตัวเองหน่อยละกัน ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยช่วยบอกฉันหน่อย เดี๋ยวต้องลงเงาเยอะนิดหน่อย ทรงผมแล้วแต่ทุกคนเลยว่าเราจะวาดเป็น เออไม่รู้อะ ไม่รู้เพราะไม่ค่อยว่าได้วาดทรงผมแบบแบบนี้มานานมาก แล้วแต่หรือว่าจะลอกไหม แล้วแต่ อุ๊ ทุเรศมาก เงาเงาเงา อันนี้ลงเงาไปเฉยไม่ต้องลอกหรอกค่ะ ไม่เป็นไรเนาะ ไม่ต้องลอกก็ได้ แล้วแต่ นี่พูดแล้วแต่มากี่รอบแล้ว ช่วยนับหน่อย ใครก็ได้ พริก นี่วัด โอ ซี ฉันนะครับ เออ เผลอพูดครับ อาชีพฮะ ไม่ได้อยู่สต็อปคลิปเลย ไม่เป็นไร เพื่อคนดู เราทำได้ เสียงจริงก็จะแบบ <coughs> ช่วยบอกหน่อยว่านี่คือหูฟัง ใครก็ได้ครับ ช่วยบอกหน่อยว่านี่คือหูฟัง อันนี้ถ่ายจากแกลเลอรี่นะ ก็ถ่ายปกตินั่นแหละ ไม่มีอะไร อุ๊ย อุ๊ย น้องน่ารักไม่ใช่เล่นๆนะวะ ทุกคนช่วยให้คะแนนในใต้คอมเมนต์ด้วยได้ไหมคะ ขอร้อง อยากได้ ซึ่งผู้ติดตามตอนนี้ก็ลดน้อยลง เพราะไม่ค่อยได้ทำคลิป อีกอย่างหนึ่งคือไม่มีเน็ตนะฮะ ก็พอได้มั้ง ว่าส่วนคอดีกว่า ส่วนคอก็ ต้องแบบเอาตีเบาๆนิดนะแต่แบบนี้มันดินสอนี้ดีนะ นี่แม่ซื้อให้ ซื้อไปแล้วฉันก็แทะไปจนหมด Happy happy school โอ้ยเชี่ย ว้าวสวยมาก วาดต่อดีกว่า ลาลา แล้วแต่ชุดทุกคนเลยนะ ใครอยากได้ชุดอะไร ว้าว อืม น่าจะพอได้ละ อืม ไม่ค่อยได้พูดสักเท่าไหร่หรอก อีหยัง ขี้เกียจ เช้า กูร้องอะไรวะเนี่ย ร้องอยู่ตั้งนานร้องก็ไม่พูดเต็มสักที <sighs> เหนื่อยใจ ลบลบลบ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมฮะ ว่าทำไมผมต้องลบลบลบ บางคนว่า ยังไม่ได้เลยค่ะ เสียงโคตรทุเรศ ฉันสามารถปรับเสียงได้ โห ได้ทางไหนวะ ชีวิตจริงไม่ได้มืดนะฮะ เดี๋ยวผมปิดแฟลชให้ แล้วทำไมมืดอ่ะ อ๋อ แสงในห้องมันเป็นสีส้มนะฮะ มันก็เลย มันมีไฟนะฮะ อ๋อ ไม่เป็นไรเนาะ แต่แมวข้างทางมันกูรำคาญแล้วนะ <sighs> จะวาดมั่ง แมวมันก็ ทำไมแสง เออ ความพยายามอยู่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ ไม่รู้ว่าทำไม ไม่รู้ วาดวาดวาด แล้วก็วาดวาดวาด สวยว่ะ ว้าว ชมตัวเองละ ชมมาสองรอบ สองสามเดี๋ยวนะ กี่รอบแล้ววะ มะ ไม่รู้อ่ะ ขอเอาผมสั้นละกัน ไม่ชอบผมยาว จริงๆก็ชอบแหละ แต่ตัวเองเป็นคนผมสั้น เลยวาดผมสั้น ลงมาลงมาลงมาลงไงลงมา ลงมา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  ทุกคนเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เฮ้ยยังยัง บอกเสร็จแล้วไม่เคยเสร็จเลย ว่าตัวเอ็มก่อน ในฐานะที่ผมชื่อไม้หอม ตัวเอ็มเท่ากับมอม้า เพราะฉะนั้นผมต้องว่าตัวเอ็ม เสร็จแล้ว โอซีผม น่ารักมุ้ย อันนี้แบบสมจริงนะคะ ส่วนแบบการ์ตูนก็ยังนะครับ รอก่อน รอความตัด เดี๋ยวผมขอเติมอะไรสักอย่าง เขียนชื่อ อือหือ ชื่อก่อน M A I โอ้ย I H O M เสร็จแล้วนะคะ และนี่คือคือผลงานของผม ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทุกครั้งเด้อ ลากุย สิบแปดนาทีแล้วแหละ ลากุย